ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือกายกับใจอาศัยกัน เหมือนรถยนต์คันหนึ่งที่มีส่วนประกอบสมบูรณ์แล้ว ชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตที่มันจะหมุนไปเป็นตัวชีวิตกายกับใจนี่มันมีส่วนประกอบสมบูรณ์แล้ว มันก็จะทำงานของมันดำรงอยู่ชั่วขณะหนึ่งตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปแล้วก็เกิดขึ้นต่อ ในขณะที่เกิดก่อต่อเนื่องกันที่เป็นๆนี่เปลี่ยนแปลงอยู่นี่ก็เหมือนรถยนต์ที่มันยังติดเครื่องได้ที่มันวิ่งไปได้ หมายถึงขันธ์เอวังขันธาจะธาตุโยชะจะอายตนาอิเม ถ้าเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเข้าใจเรื่องอายตนะ เข้าใจเรื่องธาตุทั้งหลายธาตุทั้งหกก็จะรู้ว่าชีวิตเป็นอย่างไร ขันธ์ทั้งห้ามีส่วนหนึ่งคือรูป ส่วนหนึ่งอีกสี่ขันธ์ขันธ์นั้นแปลว่าหมวดแปลว่าหมู่แปลว่ากองแปลว่ากลุ่ม ภาษาฝรั่งเขาแปลแปลว่ากลุ่ม The five group of aggregates, the five group of existence ห้ากลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งคือรูป รูปนี่ก็คือกาย ก็หมายถึงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม อีกสี่กลุ่มเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวนี้เป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของนามธรรม มีความรู้สึกมีความรู้จักรู้จำมีความรู้คิด มีความรู้ เฉยๆตัวนั้นคือวิญญาณ ความรู้สึกว่าเย็นว่าร้อนว่าสุขว่าทุกข์เรียกว่าเวทนา รู้สึก สัญญารู้จักรู้จำสังขารตัวรู้คิด ปรุงแต่งดีชั่ว วิญญาณตัวรู้เฉยๆยังไม่ดีไม่ชั่ว คอยเป็นพี่เลี้ยงให้พวกอีกสามอันนั่น เป็นตัว เรียกว่าเป็นพื้นฐานเป็นเบส เป็นเป็นเบสเป็นฐานของความรู้เฉยๆยังไม่รู้ว่าสุขว่าทุกข์ยังไม่เป็นสุขเป็นทุกข์ยังไม่รู้จักรู้จำยังไม่คิดฟุ้งปรุงแต่ง ตัวนี้เป็นตัวรู้ธรรมชาติ แต่เมื่อมารู้